สวัสดีค่ะ ในชั่วโมงนี้เราก็จะมาทำหัวเว็บเพจตามเนื้อเรื่องที่นักเรียนได้เอ่อออกแบบไปนะคะ โดยใช้โปรแกรมนี้ Aleo Flash Intro Banner Maker อ่าเราติดตั้งไปแล้วใช่ไหม ทีนี้ถึงขั้นตอนการทำนักเรียนเปิดโปรแกรมขึ้นมาเลยนะคะ จะได้หน้าต่างสองอันคือ หน้าต่างไว้ตั้งค่ากับหน้าต่างที่เอาไว้พรีวิวดู นักเรียนก็เอาไว้คนละส่วนแบบนี้เวลาที่เราตั้งค่าอะไรปุ๊บ มันก็จะมาโชว์ตรงนี้จะได้เห็นชัดเจนนะคะ อันดับแรกเลย เราจะทำหัวเว็บเพจเราต้องมีรูปภาพประกอบ ตามที่เราได้จัดโฟลเดอร์ไปแล้วใช่ไหม คุณครูบอกว่าให้หารูปภาพประกอบมาไว้ทีละโฟลเดอร์โฟลเดอร์ คือนักเรียนอยากจะให้รูปไหนเป็นหัวเว็บเพจนักเรียนก็เลือกมาเลยหนึ่งภาพ สมมติว่าครูจะเอาภาพนี้เป็นหัวเว็บเพจครูจะใช้ภาพนี้นะคะ ต้องใช้อย่างน้อยสักหนึ่งภาพละกันอ่าทีนี้เราก็เลือกไว้เฉยๆอ่าพับลงไป กลับมาที่โปรแกรม Aleo Flash Intro Banner เหมือนเดิม ไปที่เมนูที่สองค่ะ Size and Sound เริ่มทำกันเลยนะ Size and Sound ให้นักเรียนตั้งขนาดดังนี้ ความกว้างเป็น หนึ่งพันยี่สิบสี่ ความสูงเป็น สองร้อยห้าสิบ นะคะ สองอย่าง นักเรียนสังเกตไหมคะว่าตัว Preview มันก็จะโชว์ขนาดเท่าที่เราทำอ่ะเมื่อได้ตรงนี้แล้ว ตรงอื่นไม่ต้องปรับมันนะคะ ไปที่เมนูถัดไปคือ Background Background สังเกตไหมคะ มันเป็นสีโทนนี้สองสีใช่ไหม เราต้องการที่จะเอารูปภาพเข้ามา เราคลิกตัวนี้ค่ะ Add Image ตัวนี้นะ คลิก พอคลิกเสร็จแล้วให้นักเรียนคลิกคำว่า Add อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ไปเลือกรูปภาพที่นักเรียนจะนำมาเป็นหัวเว็บเพจ อ่า อยู่ไหน คุณครูเอาไว้ตรงนี้ ครูจะเอารูปนี้ เออไม่ใช่สิ รูปนี้ อ่า แล้วครูก็กด Open อ่า เมื่อ Open ปุ๊บ สังเกตไหมคะ มันก็จะได้แบบนี้ ตรงนี้ถ้านักเรียน Open มาปุ๊บ ภาพนักเรียนเล็ก นักเรียนก็เปลี่ยนรูปภาพนะคะ ให้มันได้พอดีแบบนี้ อ่า เมื่อได้แล้ว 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 ก็ไปที่เมนูถัดไปค่ะ คือเมนู Effect อ่า เดี๋ยวก่อน เผื่อมีบางคนภาพหนูยังเป็นภาพเล็กไม่เต็มเฟรมตรงนี้เลยค่ะ ทำยังไงดีคะ ให้นักเรียนถ้าเกิดว่าหารูปภาพที่ใหญ่ๆไม่ได้จริงๆ ตรงนี้ position ตรงนี้ ให้นักเรียนเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะคะ มันจะเป็นหลายๆรูปต่อกันให้แบบนี้ จนเต็มเฟรม สังเกตไหมคะว่ารูปภาพของคุณครูมันเล็ก มัน มันภาพมัน ภาพมันแตกไปนิดนึงนะ มันไม่ค่อย มันไม่ละเอียด แต่คุณครู อ่ะ คุณครูเปลี่ยนก็ได้ ถ้าอยากจะเปลี่ยนนักเรียนก็คลิกตัวนี้ เอากากบาทออก เอารูปนี้ออกไปก่อน เอาออกไปแล้วก็แอดใหม่ ครูเปลี่ยนใช้ภาพนี้ ก็ Open Open เสร็จปุ๊บสังเกตไหม ก็ดีขึ้น ดีกว่าเดิมนิดนึง อ่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครูเอาภาพนี้เลย นักเรียนก็สามารถไปเลือกภาพที่มันสวยๆ ที่โอเคโอเคได้นะ อ่ะ เมื่อได้รูปภาพแล้วไปที่เมนูถัดไปคือเมนู Effect ค่ะ Effect ในที่นี้สังเกตไหมคะว่ามันจะเป็นก้อนเมฆลอยใช่ป่ะ ตรงนี้คือนักเรียนเลือกได้เลยนักเรียนอยากได้เอฟเฟกต์อะไร อ่ะ ลองคลิกดูอันที่สอง เป็นดอกหญ้า เป็นเหมือนหิ่งห้อย อ่ะ ครูเอาก้อนเมฆนี่แหละ หนาวนี้เที่ยวไหนดี ครูชอบก้อนเมฆ ครูก็เอาอันนี้ นักเรียนก็เลือกได้เลยอยากได้แบบไหน อ่า เมื่อเลือกเอฟเฟกต์ได้แล้ว เมนูถัดไปเลยคือ Text and Image นักเรียนสังเกตไหมคะว่ามันจะมีอยู่ตัวหนังสือสีเหลืองๆ สีแดงตัวนี้ แล้วก็นี่ที่มันวิ่งเข้ามานี่ มีสาม สามตัวที่เป็น เอ่อ ชื่อโปรแกรมใช่ไหม มันก็คือสามตัวนี้ มันไม่เกี่ยวข้องกับหัวเว็บเพจเรา ชื่อเว็บเพจเรา แล้วก็มันเป็นสีน้ำเงินนี้เราก็กากบาทออก ลบออก ลบออก ลบออกให้หมด จะเหลือแค่รูปภาพกับเอฟเฟกต์ใช่ไหมคะ แล้วเราก็ add text เข้าไปใหม่ อ่ะ คลิกคำว่า add text แล้วนักเรียนก็พิมพ์ชื่อเว็บเพจของตัวเองเข้าไป คุณครูชื่อเว็บเพจที่คุณครูออกแบบคือ หนาวนี้เที่ยวไหนดี อ่ะ ครูอาจจะใส่เป็นไอคอนน่ารักน่ารักเหมือนรูปยิ้ม อ่ะ ครูเพิ่มไปแล้วตัวนี้นะ แล้วก็กดโอเค พิมพ์ชื่อเว็บเพจตัวเองเสร็จแล้วก็กดโอเค เมื่อโอเคเสร็จแล้วมาดู preview สิ สังเกตไหมตัวหนังสือเป็นสี่เหลี่ยม มันไม่เป็นตัวหนังสือภาษาไทย ดังนั้นเราต้องมาปรับค่าอีก นั่นก็คือไปที่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้มัน default ว่า web link นักเรียนคลิกสามเหลี่ยมลงแล้วให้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 เลือกอันแรกคือเอ่อ default เลือก default อ่ะพอเลือก default แล้วให้นักเรียนคลิกตรงนี้ edit font style ตรงนี้นะคะ edit selected font ไอเนี่ยอันแรกอ่าให้นักเรียนเปลี่ยนฟอนต์ตามที่มีในเครื่องของนักเรียนเลยนะ ถ้าจะให้สวยก็ต้องเป็นฟอนต์ที่ขึ้นด้วย ที เอช พวกนี้นะ อ่ะครูเอาตัวนี้ พอเอาตัวนี้แล้วก็ให้ฟอนต์สักตัวใหญ่ๆนะ เพราะมันเป็นหัวเว็บเพจสักแปดสิบ นักเรียนสามารถพิมพ์ตัวเป็นตัวหนังสือเข้าไปได้เลย สังเกตไหมคะนี่มันก็จะเปลี่ยนให้เราด้วยเป็นหนาวนี้เที่ยวไหนดี แล้วทีนี้มันตัวบางไปก็ให้มันเป็นตัวหนา ด้วยก็ได้ ให้เป็นตัวเอียงขีดเส้นใต้ อันนี้คือแล้วแต่นักเรียนเลยนะ อ่า แล้วทีนี้มาดูต่อไปสี color มีสีเหลืองกับสีแดง สีแดงนี่คือขอบของตัวหนังสือ ค่ามันเป็นศูนย์อยู่ นักเรียนก็เพิ่มสักหนึ่งสักสอง อยากให้ขอบตัวหนังสือใหญ่ขนาดไหนก็เพิ่ม เพิ่มตัวเลขตรงนี้นะคะ สังเกตไหมทีนี้ตัวหนังสือเราจะอ่านง่ายคือมันมีสีข้างในกับสีข้างนอกด้วย แต่ครูไม่ชอบสีเหลือง ครูก็คลิกสามเหลี่ยมตรงนี้ แล้วครูก็เปลี่ยนเป็นสี สีเขียวแก่ชอบเอ้ครูชอบสีเขียว เขียวกับแดง ตัดกันไปปะอ่ะ เปลี่ยนดีกว่า ให้เส้นขอบเป็นสีเขียวอ่อนๆ อ่ะ ลองดูนะ หนาวนี้เที่ยวไหนดี อ่ะ คุณครูชอบแล้ว ได้แล้ว อ่ะ ดู ก็โอเคนะคะ ถ้า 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 ถ้าตั้งค่าเสร็จแล้วก็โอเค โอเค เสร็จแล้วลองดูอีกนิดนึงสิ ลองดูอีกนิดนึง หนาวนี้เที่ยวไหนดี อ่ะ มันเป็นเอฟเฟกต์แบบนี้ใช่ไหม เข้ามาทีละตัวแบบนี้ แล้วก็ แล้วมันก็ออกไป ตรงนี้ถ้านักเรียนอยากเปลี่ยนเอฟเฟกต์ตัวหนังสือ นักเรียนก็มาคลิกที่เมนูนี้ เมนูที่ชื่อว่าเอฟเฟกต์แล้วก็เลือกเลยนะคะ เลือกได้เลย สังเกตดีๆนะ บางเอฟเฟกต์มันจะไม่เข้ากับตัวหนังสือ คืออาจจะทำให้ไม้เอกไม้โทมันหาย นักเรียนเลือกดีๆ แต่ครูชอบอันนี้อยู่แล้ว ครูว่าอันนี้มันสวยดีละ ครูชอบแบบนี้ เออ แล้วทีนี้สังเกตอีกนิดนึง เอ่อ มันจัดกลางไหม ตัวหนังสือมันจัดกลางไหม อยากให้จัดกลางชิดซ้ายชิดขวา ไปที่เมนูต่อไปคือเมนู position position ตอนนี้มัน มันฟ้องว่าคืออยู่ที่ center แล้วมีค่าอยู่ลบเจ็ดสิบเจ็ด คำว่า center คือสังเกตไหม จากซ้ายมาขวา ตัวหนังสือแรกมันจะอยู่ตรงกลางเป๊ะ พอตรงกลางเป๊ะแล้ว เลื่อนไปด้านข้าง เห็นไหม มันก็เลยรู้สึกว่ามันชิดไปด้าน ด้านอะไรเอ่ย ด้านขวามือ ดังนั้นถ้านักเรียนอยากให้มันออกมาด้านซ้าย นักเรียนเอาเมาส์ไปดาร์กให้เป็นสีน้ำเงินแล้ว มันติดลบใช่ไหม แสดงว่ามันไปฝั่งนู้นเยอะ ดังนั้นนักเรียนก็ อ่า สักห้าสิบอ่ะ ก็ใส่เลขเข้าไป ใส่ตัวเลขเป็น เป็นตัวเลขเข้าไป แล้วสังเกตดูว่ามันขยับมาตรงกลางไหม ถ้าไม่ขยับ ถ้าไม่ขยับนักเรียนก็อ้าว สังเกตไหม ใส่เลขห้าสิบไปปุ๊บ มันยิ่งชิดเข้าไป ยิ่งชิดเข้าไปอ่ะ ถ้างั้นต้องใส่เป็นตัวเลขติดลบคือลบ เมื่อกี้ลบเจ็ดสิบเจ็ดใช่ไหมอ่ะ ลบหนึ่งร้อย อ่ะ ลองดู ลบหนึ่งร้อย กลางหรือยัง ลบหนึ่งร้อยก็ยังไม่กลางดีเท่าไหร่ ถ้าอย่างนั้นแล้วอีกวิธีหนึ่งคือเปลี่ยนจาก center เป็น left ให้มันชิดซ้าย ครูเปลี่ยนให้มันชิดซ้ายนะ พอชิดซ้ายสังเกตไหม มันชิดเกินไป มันชิดเกินไป นักเรียนก็เปลี่ยนจากลบเป็นบวกสักหนึ่งร้อยอ่ะ ลองบวกหนึ่งร้อยดู ดูนะ หนาวนี้เที่ยวไหนดี อ่ะ มันอยู่ออกมานิดนึงแล้ว คือจะจัดกลางหรือไม่จัดกลางแล้วแต่ดีไซน์ของนักเรียนเลย อันนี้ถ้าเกิดว่าคุณครู แค่นี้คุณครูก็ชอบแล้ว แต่ถ้าอยากให้มันจัดกลางนักเรียนก็เพิ่มตัวเลขเข้าไปอีก อ่ะ สองร้อย ลองสองร้อยสิ มันจะขยับไปตรงกลางหรือยัง ครูคลิกตรงนี้เพื่อให้มันขึ้นมาให้ดูเฉยๆนะ ก็คิดว่าน่าจะกลางแล้ว ถ้ายังไม่กลางนักเรียนก็เพิ่มตัว เอ่อ ตัวเลขตรงนี้เพิ่มอีกนะคะ คุณครูพอใจแล้ว พอใจเท่านี้แล้ว มีรูปภาพประกอบ มีเอฟเฟกต์ มีตัวหนังสือ เอฟเฟกต์ตัวหนังสือเสร็จแล้ว ก็บันทึกเพื่อที่จะเอาไปใส่ในงานของเราก็คือไปที่เมนูสุดท้าย Publish to Banner อ่ะคลิก คลิกตัวนี้เสร็จแล้วก็คลิกคำว่า Publish อีกรอบหนึ่ง ให้นักเรียนเซฟเป็น .swf คือ dot มันเป็นไฟล์ flash ใช้ตัวนี้นะ ใช้ตัวนี้แหละ แล้วก็กดโอเค ให้นักเรียน บันทึกไว้ในโฟลเดอร์เดียวกัน คือโฟลเดอร์เด็กชายกอไก่ เอช ที เอ็ม แอล นั่นนะคะ ดับเบิลคลิก แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปอีกหนึ่งรอบ คือให้มันอยู่ในโฟลเดอร์นี้ แล้วตั้งชื่อว่า head e a d ก็คือหัวเว็บเพจ head แล้วก็เซฟ กดเซฟเลย พอเซฟแล้วอย่าเพิ่งปิดนะ พับหน้า พับหน้าต่างมันลง พับลง พับลงเสร็จแล้วไปดูในโฟลเดอร์ ดูก่อนว่าไฟล์เราบันทึกเรียบร้อยหรือไม่ ดับเบิลคลิกเข้าไป สังเกตไหมคะว่าพอเราแบบเอบันทึกแล้ว ครูขออนุญาตเอ่อซูมแป๊บหนึ่งนะ ใช้โปรแกรมซูมแป๊บหนึ่ง เพื่อที่จะให้นักเรียนเห็นชัดเจน อ่ะ พอเราบันทึกไฟล์ head มาแล้วใช่ไหม มาดูซิว่ามันได้ไฟล์อะไรมาบ้าง อ่ะดูนะ มันจะได้ไฟล์ head อยู่สองอันคืออันนี้กับอันนี้ ที่เป็น .swf กับที่เป็นเอ่อ art อ่า มันอาจจะเป็นไอคอนแบบนี้ ไอคอนแบบนี้คือไอคอนของ Notepad หรือจะเป็นไอคอน ไอ อี หรือไอคอน Google Chrome ไม่ผิดนะคะ เหมือนกัน นี่นะ นี่นะ มันจะได้สองไฟล์ นั่นก็คือเราอยากได้ไฟล์ที่มันเป็น เอช ที เอ็ม แอล ที่เราจะเอาโค้ดมาแปะในหน้า index ของเรานั่นเอง อ่ะ ถ้าได้สองไฟล์นี้แสดงว่าถูกต้องแล้ว ทีนี้ให้นักเรียนคลิกที่ไฟล์ที่มันเป็น เอช ที เอ็ม แอล นะลูก คลิกขวา Open with แล้วก็ Preview ดูใน Chrome หรือ Internet Explorer อ่ะ ให้ Internet Explorer ดีกว่า คลิก พอคลิกปุ๊บ มันไม่โชว์ใช่ไหม มันจะมีบอกฟ้องว่าเออ มัน มัน มันบล็อกไว้อยู่ นักเรียนก็ allow block content นี้ออก เห็นไหม ถ้าได้คือพอเรา preview ดูมันจะได้รูปแบบนี้มาเลย หนาวนี้เที่ยวไหนดีใช่ไหม นั่นก็คือเราได้ เอ่อ ได้หัวเว็บเพจเรียบร้อยแล้ว ทีนี้จะเอาไปใส่ จะเอาไปใส่ในงานเรายังไง นักเรียนก็พับลง พับลงแล้วทีนี้นักเรียนก็ เราเปิดโค้ดหน้า index ทิ้งไว้อยู่ใช่ไหม ก็คือเราจะเอาโค้ดมาใส่มาแปะแทนตรงเนี้ย มาแปะแทนเลขหนึ่งนี้ โดยที่กลับไปที่โฟลเดอร์ แล้วไปอ่าไฟล์ head นี้ใช่ไหม เราก็คลิกขวา Open with แล้วก็เลือก Notepad คือเราจะดูโค้ดของไอ้ที่มันเล่นเมื่อกี้เนี้ย ที่ไฟล์ head มันเล่นอ่ะ เปิดออกมา นี่ไง เราก็จะได้คือ อันนี้คือเป็น Notepad ไฟล์ head ตรงนี้คือมันจะเริ่ม เอช ที เอ็ม แอล head title เหมือนที่เราทำใช่ไหมคะ เนื้อหาของเอ่อหัวเว็บเพจมันจะเริ่มที่บรรทัดนี้ เปิดวงเล็บ div นี่ตรงนี้นะ body ไง มันอยู่ในส่วนของ body กับ sharp body สิ่งที่เราจะไปแปะคือตรงนี้นี่แหละ เริ่มตั้งแต่ เริ่มตั้งแต่เปิดวงเล็บ div ตรงนี้ จนถึง sharp div ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะ คลิกขวา copy copy เสร็จแล้วก็มาที่ไฟล์ index ของเราเหมือนเดิม เราก็ลบตัวนี้คืออ่อยลบออกที่เราเขียนทิ้งไว้ก่อนเฉยๆ ลบออก ลบออกแล้วก็วางตรงนี้เลยนะ คลิกขวา paste พอ paste เสร็จแล้วไม่ต้องไปสนใจมันนะ ปล่อยมันเลย อ่า แล้วลองเซฟดูสิ ไฟล์ เซฟ พอเซฟแล้วไปดูหน้า index ของเราสิ อันนี้คือหน้า index ใช่ไหมครูก็กด refresh เอฟ ห้า มันเหมือนกันเลย มันไม่โชว์ ก็ allow block content ออก นี่ได้แล้ว เราได้หัวเว็บเพจแล้ว เดี๋ยวชั่วโมงถัดไปมาใส่เมนูต่างๆ แถวต่างๆกันต่อนะคะ วันนี้พอแค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ